สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by อภิญญานะคะ เรียนเชิญเพื่อนๆค่ะ ถวายลมหายใจนะคะ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะโมพุทธายะ นิพพานะปัจจโยโหตุนะคะ ร่วมกันแผ่ความรักความเมตตา อัปปมัญญาพรหมวิหาร แผ่ไปทั่วโลกสากลไม่มีประมาณ ไม่เลือกที่รัก ไม่มักที่ชังนะคะ ก็นั่งให้สบายๆ หายใจก็สบายๆนะคะ หายใจเข้าก็รู้สึกว่าเราโปร่งโล่งเบาสบายนะ ตามลมหายใจเข้าไปเลยค่ะ หายใจออกก็ผ่อนคลายนะคะ รู้เนื้อรู้ตัวรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะคะ รู้สบายๆนะคะ เรียนเชิญนะคะ สาธุ สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในที่ทุกสถานและในกาลทุกเมื่อนะคะ ก็อธิษฐานกันเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์อันมีสมเด็จปฐมเป็นองค์ประธาน คุณของพระธรรม คุณของพระอริยสงฆ์เจ้า คุณพระอรหันตขีณาสพผู้วิเศษทุกๆพระองค์ คุณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วอนันตจักรวาล 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล ภูมิเทวาเจ้าที่ ตายายเจ้าที่ ปู่ย่าเจ้าที่ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเรา ปกปักรักษาคนทุกๆดวงจิต ขอให้ได้เปิดคำทำนายนี้ ขอให้คำทำนายนี้ ตรงตามความเป็นจริงและเป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์ในกาลปัจจุบันและเบื้องหน้าโน้นเทอญ สาธุ สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ รับไปแต่พลังบุญพลังบวกนะคะ แล้วก็ขอขมาด้วยนะคะ หากมีสิ่งใดที่เพื่อนๆยังมีความกังวลใดๆนะคะ ก็ขอขมาอภัยนะคะ เพราะนี่เป็นคลิปที่อัดสดนะคะ ก็สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ที่มิได้เอ่ยนามรวมทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุน ขออภัยค่ะ สนับสนุนติดตามเป็นกำลังใจนะคะ มาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ใดค่ะนะคะ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้สิ่งดีๆเหล่านั้นเพื่อนๆได้รับเช่นกันค่ะ พรใดที่เพื่อนๆให้มาได้รับแล้วก็เพื่อนๆได้รับเช่นกันนะคะ ร้อยพันเท่าหมื่นแสนทวีนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติดตามทุกๆช่องทางนะคะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆในที่ทุกสถานการณ์ทุกเมื่อวันนี้เราทำงานกับ Angel Message ค่ะ ตรงไหนดี <laughs> อีโก้ออกมาค่ะ Eight of Fire ค่ะ โอ้ย Magician โอเค Queen of Air Four of Earth Page of Water <laughs> ได้สำหรับคือ Five of Air โอเคค่ะ อยากขยายเนาะ ขอขยายหน่อย ว้าย Ten of Earth โอเค ขยาย Five of Air จบ <laughs> จบ <laughs> ไม่ต้องบรรยาย <laughs> เข้าใจแล้ว คล้ายๆคล้ายๆบางคลิปเลยนะ ก็ พลังงานของ วันนี้ค่ะเพื่อนๆ เราน่าจะได้เห็น มุมมองของคำว่าอัตตากับอนัตตาค่ะ ในความเป็นอนัตตา กับอัตตาเนี่ยมันก็ไหลไปไหลมาเนอะ มันคล้ายๆธรรมชาติกับสังขารกับวิสังขารที่เขา คือเขาเคลื่อนไปเคลื่อนมาค่ะเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นน่ะพลังงานที่ เคลื่อนไหวแบบนี้ค่ะ แต่ก็มีแสงสว่างแห่งปัญญา รู้เท่าทันสติ คือเนื่องจากว่าเพื่อนๆชาวช่อง พลังงานที่ส่งถึงเพื่อนๆ มีการสังเกตเห็นความจริงอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าหลายๆครั้งเนี่ยสงบจิตสงบใจอยู่คนเดียวเงียบๆ แต่ก็ไม่ได้ไปจับความนิ่งซะทีเดียว ถ้าจับความนิ่ง ก็รู้ว่าจับความนิ่งอยู่ ก็มีสติรู้ว่าตรงนั้นอยู่กับอะไร แต่ไม่ได้ขาดสติหลงไปปรุงแต่งฟุ้งซ่าน ไม่หลงส่งจิตออกนอก ไม่หลงส่งจิตเข้าใน ไม่หลงหมกมุ่น ครุ่นคิดไปมากมาย หรือถ้าหลงก็กลับมาไวค่ะนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือเพื่อนๆคะ ความยึดมั่นถือมั่นน่ะ สังเกตผู้รู้ผู้พูดผู้ภาคทุกอย่างปัจจุเป็น ซึ่งทุกปัจจุบันขณะที่จิตหรือวิญญาณขันธ์ รับรู้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ต่างๆอะค่ะนะ คืออารมณ์ที่รู้ได้ทางกายทางใจ มันทำงานร่วมกันกับวิญญาณขันธ์เสมอนะคะเพื่อนๆนะ ก็รู้เฉยๆ รู้วางๆ ไม่คิดปรุง ไม่มีอะไรใดๆ มันก็ ไม่มีอะไร มันก็ นิ่งดูรู้ปล่อยไปอะค่ะ มันก็พ้นได้อะค่ะนะ เพราะว่ามันสุดท้ายมันก็ดับไปเอง ก็สิ้นหลงยึดมั่นถือมั่นสิ้นอวิชชาสิ้นกิเลสสิ้นตัณหาอุปาทานความทุกข์ทั้งมวล มันก็สิ้นดับไปชั่วขณะได้อะค่ะนะคะ อันนั้นเป็นพลังงานที่ของความเข้าใจ ในไพ่ประกอบ เพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนคะ มันมีพลังงานของ การ ตั้งสติ ทำสมาธิให้เกิดปัญญา มันมีพลังงานของเพื่อนๆที่ได้รับโอกาสจากเบื้องบนเนาะ ได้รับแสงแห่งปัญญาในการจะทำกิจการงานใดๆ คือเรียกว่า ถ้าวันนี้อยากคิด สร้างสรรค์รังสรรค์ สิ่งที่อยากทำแต่ยังไม่ได้ลงมือทำเนาะ ทำได้เลย เพราะว่าเป็น อารมณ์ The Magician เป็นอารมณ์ของแบบดินน้ำลมไฟที่เสกสรรปั้นแต่ง คือสร้างมันได้กำหนดให้เป็นจริงได้ด้วยโชคชะตาของตัวเองอะค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นภูมิปัญญามันเพิ่มขึ้นมันเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจของเพื่อนๆนี่แหละนะคะเนี่ย เพราะฉะนั้นคือสร้างสรรค์ได้เลยนะ creativity เลยนะเนี่ย Eight of Fire คือมี ทูตสวรรค์มีเทวดาเทพเทวาอยู่กับเพื่อนๆแล้วยิ้มแย้มอ่ะมันคือความสำเร็จนะคะภาพใบหน้าที่ยิ้มแย้มแล้วใส่ชุดขาวมันเป็นความสำเร็จอันบริสุทธิ์จริงๆเหมือนชุดเนี้ยอีโก้อัตตาก็จริงแต่อัตตาที่แบบมีปีกเห็นไหมมีทูตสวรรค์อยู่เป็นพลังงานของเบื้องบนเป็นพลังงานที่ใส่ชุดสีชมพูด้วยเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะ อีโก้หรือ Devil มันก็เป็นแบบรักโลภโกรธหลงกังวลใจเสียใจไม่ได้ อาจจะมีพลัดพรากบ้างจากของที่รัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือเรารู้ว่าเราไม่ได้ตกไปเป็นทาส ของกิเลสเรารู้ถึงความเป็นอิสระเรารู้ถึงด้านมืดด้านสว่างแล้วตรงนี้เป็นพลังงานที่สว่างอะค่ะเพราะฉะนั้นอะมันเน้นไปทางความสว่าง เรียกว่า ควบคุมจิตได้ เพราะเพื่อนๆรู้ถึงประสบการณ์ที่ผ่านมามันเยอะแยะมากมายเนี่ยเห็นห้าดาบไหมประสบการณ์มันมากมายเหลือเกินมันประกอบกันเนาะการลงมือทำ หรือแม้แต่ความรู้สึกนึกคิดต่างๆ ทุกอย่างมันประมวลผลกันออกมาแล้วว่าเราก้าวข้ามไปทุกเรื่องทุกราวได้อย่างแน่นอน คือมันมีความสมดุลในจิตใจ บอกได้เลยว่าพลังงานของเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เนี่ย X ใช่เลยเนี่ย มาจากประสบการณ์เนี่ย Queen of Air นะ เป็นประสบการณ์ที่ฉลาดเฉลียวฉลาด ประสบการณ์ที่เฉลียวฉลาดแล้วสำเร็จไหม โอ้โห Ten of Earth ทางโลกทางธรรมรับไปค่ะนะ บอกเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นคือเป็นพลังงานที่ไม่ธรรมดาหรอกค่ะเพื่อนๆ สั่งสมมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว สั่งสมมาถึงการยอมรับที่จะก้าวสู่ความเป็นอิสระแล้ว เรียนรู้จากประสบการณ์ คือเข้มแข็งขึ้น ยอมรับในพลังของตัวเองที่มันซ่อนเร้นอยู่ รับมือได้ แม้ว่าจะมีเสียงผ่านกระแสจิตอะไรใดๆก็ตามอ่ะเพื่อนๆ มันเพื่อนๆปราศจากตรรกะใดๆแล้วอ่ะเนาะ คือปราศจากความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าทุกคนผ่านด้านมืดด้านสว่างมาหมดแหละนะ ก็ทำให้รู้เห็นตามความเป็นจริงเลยนะคะ สาธุนะคะ งดงามจังเลยพลังงานวันนี้ ดูเพิ่มอีกนิดจากตรงนี้ก็ได้ อยากบอกอะไรเพิ่มเติมกับท่านที่เข้ามาชมคลิปไหมคะ พลังงานของสำรับไทยไรเดอร์เวทจริง10เหรียญก็แบบโหยเต็มแล้วนะเนี่ย แถมมีราชินีแบบมาเพิ่มแบบกับความเฉลียวฉลาดอีก โอ้ ความโชคดี เป็นพลังงานแห่งความโชคดีนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะ เรียกว่า รับทรัพย์รับโชค ปุ๊บปั๊บรับทรัพย์รับโชค โชคชะตามาพร้อมกับ10เหรียญ โชคชะตามาพร้อมกับ10เหรียญ ใต้สำรับคืออะไรอยู่นะ8ถ้วย โอ้ นะ ก็ มองหาความจริงบนโลกใบนี้ ปฏิบัติต่อไปนะ ปฏิบัติต่อไปได้เลยนะ ก็เป็นพลังงานที่เลข8เนาะ มั่งมีอยู่ค่ะ เนี่ย 10 10 เห็นไหม Ten of Earth กงล้อแห่งโชคชะตานะ แล้วก็เลข8เนี่ยค่ะ เป็นพลังงานที่บางครั้งอาจจะใช้ปัจจัยในการหาความสุขให้ตัวเองก็ไม่เป็นไรนะคะนะ มันเราพอเรารู้สึกตัวทั่วพร้อมได้ก็ ใต้แปดถ้วยคือแปดเหรียญ ยังไงก็ขยันมุ่งมั่น ขยันมุ่งมั่นอดทน เดี๋ยวนะ มันอยู่นอกกรอบไปละ แป๊บหนึ่งค่ะ ขออภัยค่ะเพื่อน ยังไงเพื่อนๆก็ขยันมุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว เป็นกำลังใจให้ทุกพลังงานที่เกิดขึ้นค่ะนะ ยืนยันพลังงานนะ 10 10 กับ 8 8 เนาะ 10 10 10 เหรียญกับกงล้อโชคชะตาเลข 10 ของ Major Arcana แล้วก็แปดถ้วยค่ะ แปดถ้วย แปดเหรียญนะคะ ก็พลังงานวันนี้ค่ะ ยังไงเพื่อนๆพ้นทุกเรื่องราวได้แน่นอน เพราะว่ามีปัญญาญาณที่รู้เห็นตามความเป็นจริงนะ ไม่ได้หลงไปกับอะไรค่ะนะ ก็ตามเหตุปัจจัยตามปัจจุบันขณะไปค่ะนะ เพราะว่ามันอยู่ใน Ego Devil <laughs> มันก็อยู่ในวงจรปฏิจจสมุปบาทกลไกของการเวียนว่ายตายเกิดอะค่ะนะ มีกิเลส มีกรรม มีพลังงานของการหมุนวนตามวัฏจักรชีวิตของสังสารวัฏอะนะคะ เพื่อนๆ ก็มันจะหมุนวนไปอย่างเงี้ยแหละค่ะ มันเป็นเรื่องปกติของการเกิดเป็นมนุษย์เนาะ ก็อย่างไรก็ตามรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลด้วย 10 ถ้วยนี่นะคะ โชคดีโชคดีค่ะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆนะคะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพรั่งนะคะ ถึงซึ่งมนุษย์สมบัติ บริวารสมบัติ ทรัพย์สมบัติ จักรพรรดิสมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุค่ะ บ๊ายบาย เจอกันนะคะ พลังงานดีๆค่ะ